สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เฮ้อช่างพูดนัก เจ้าเฟิงแค่นเสียงสบถแววตาเย็นลงอย่างไรก็ตามต่อให้เจ้าปากดีเพียงใดวันนี้เจ้าก็ต้องตาย สิ้นคำกลิ่นอายพลังทั่วร่างเจ้าเฟิงก็แปรเปลี่ยนไป ทันใดนั้นต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่ส่งผลต่อเขาเล็กน้อย เขารู้ได้ทันทีว่านี่คือเขตแดนของเจ้าเฟิง แต่ถึงแม้จะไม่ทราบว่าเขตแดนของเจ้าเฟิงคืออะไรแต่เขาก็ไม่มีความหวาดกลัวในใจแม้แต่น้อย ในขณะเดียวกันเจ้าเฟิงยังเริ่มใช้ปราณแท้ก่อลักษสตราและปราณแท้ก่อลักษสรรพสัตว์ออกมาพร้อมๆกัน จากการกระทำนี้เห็นชัดว่าแม้เจ้าเฟิงจะกล่าววาจาดูแคลนทั้งเหมือนจะไม่เห็นต้วนหลิงเทียนอยู่ในสายตาทว่ามันก็ไม่คิดประมาทอะไรท่าทางยังคิดจะฆ่าต้วนหลิงเทียนให้ตายคาที่จริงๆหืมปราณแท้ก่อลักษตรานี่เจ้าบรรลุสู่เซียนขั้นเชี่ยวชาญแล้ว ทว่าทันใดนั้นเองม่านตาเจ้าเฟิงก็จำต้องเบิกกว้างขึ้นมาทันใด เมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนใช้ปราณแท้ก่อลักษตราออกมาเช่นกัน ข้าเป็นสู่เซียนขั้นเชี่ยวชาญแล้วจะอย่างไรดูเหมือนในด้านพลังฝึกปรือข้ายังเทียบอาวุโสเจ้าเฟิงไม่ได้ไม่ใช่หรือ ต้วนหลิงเทียนยิ้มบางๆนั่นย่อมแน่นอน ในวาจาเจ้าเฟิงเปี่ยมความมั่นใจไม่น้อยข้าที่บรรลุสู่เซียนขั้นยิ่งใหญ่คิดฆ่าสู่เซียนขั้นเชี่ยวชาญเช่นเจ้าสักคนยังง่ายดายกว่าตัดหญ้าฆ่าไก่นัก แม้จะกล่าวออกไปแบบนั้นแต่ใจเจ้าเฟิงลอบหวั่นๆมันตกใจกับพลังฝึกปรือของต้วนหลิงเทียนไม่น้อย ต้วนหลิงเทียนศิษย์ฝ่ายนอกที่เพิ่งเข้าร่วมสำนักมาไม่ถึงปีสามารถฆ่าเฟิงฟ่านได้ในการประลองเป็นตายและตอนข้ายังไม่แม้แต่จะอยู่ในขอบเขตสู่เซียนด้วยซ้ำทว่าตอนนี้กลับเป็นสู่เซียนขั้นเชี่ยวชาญแล้ว อาวุโสเจ้าเฟิงท่าทางเจ้าจะมั่นใจในพลังฝีมือตัวเองมากสินะ รอยยิ้มบนปากต้วนหลิงเทียนยิ่งมายิ่งฉีกกว้าง อย่างไรก็ตามเจ้าเฟิงไม่ตอบโต้อะไรเพียงกล่าวออกเสียงเรียบที่แท้ดูเหมือนเจ้าจะตัดผ่านด่านหลุดพ้นมนุษย์ไปแล้วตอนที่สังหารเฟิงฟ่านศิษย์ข้าอย่างไรเสียข้าอยากรู้นักว่าเจ้าปกปิดพลังฝีมือได้อย่างไร กระทั่งถึงขั้นหลอกลวงให้ผู้อื่นคิดว่าเจ้าอยู่ในขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ได้ ฟังจากคำของเจ้าเฟิงเห็นชัดว่ามันปักใจเชื่อว่าต้วนหลิงเทียนบรรลุขอบเขตสู่เซียนตั้งแต่ก่อนเข้าสู่สำนัก และคงเป็นเพราะต้วนหลิงเทียนมีทยินบสารยานอะไรถึงสามารถบิดเบือนพลังฝึกหรือหลอกลวงผู้คนได้แบบนี้ หากจะบอกว่าต้วนหลิงเทียนเพิ่งทึ่งทวนพล้านผงขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์จนมาถึงสู่เซียนขั้นเชี่ยวชาญได้ในเวลาปีเดียวจริงๆมันไม่มีวันเชื่อ ไม่ต้องกล่าวถึงเขตปกครองของเก้าพันธมิตรด้วยซ้ำกระทั่งพื้นที่ส่วนกลางของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าอันเป็นแหล่งรวมอัจฉริยะก็ไม่มีใครทำได้แบบนี้ ดังนั้นมันเชื่อว่าข้อสันนิษฐานนี้ของมันถูกต้อง ต้วนหลิงเทียนแซงเล่นหมูกินเสือฆ่าเฝิงฟ่าน ยิ่งนึกถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่เฝิงฟ่านก็ยิ่งมีโมโหมากขึ้นเท่านั้น ช่างคิดไปได้ ได้ยินคำของเจ้าเฟิงต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะขบขันใบหน้าเผยรอยยิ้มเย้ยเยาะทำราวกับเห็นเจ้าเฟิงเป็นตัวโง่งม เฮ้อมิว่าเจ้าใช้วิธีอันใดปกปิดพลังฝีมือแต่วันนี้เจ้าก็หนีความตายไม่พ้น เจ้าเฟิงเริ่มลงมือทันใดนั้นรัศมีหนึ่งร้อยมีโดยรอบพลันบังเกิดความเปลี่ยนแปลงเขตแดนที่มันใช้ออกสำแดงฤทธิ์แล้ว พร้อมกันนั้นเองเหนือศีรษะของมันดาบพลังมีสภาพเล่มเขื่องจากปราณแท้ก่อลักษาตราก็แผ่กลิ่นอายดุร้าย ปลายดาบจี้เล็งไปทางต้วนหลิงเทียนสัตว์พลังมีสภาพเองก็มองจ้องต้วนหลิงเทียนเขม็ง สัตว์พลังมีสภาพนี้แลไปก็ละไม้คล้ายสิงโตทว่าไม่เชิงเป็นสิงโตเสียทีเดียวเพราะบนหัวกลับมีเขาแหลมงอกเงยทั่วกายเริ่มปรากฏกลิ่นอายพลังไร้กาจขุมหนึ่ง เป็นกลิ่นอายพลังจากปราณโลหิต นี่เป็นตัวบ่งชี้ว่ามันคือสัตว์พลังมีสภาพจากปราณแท้ผสานปราณโลหิต ปราณแท้ก่อลักษณะสัตว์ของเจ้าเฟิงที่แท้ก็ใช้แก่นแท้โลหิตเป็นหลักฐาน เรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนก็ไม่ได้แปลกใจอะไร ด้วยความสำเร็จในปัจจุบันของเจ้าเฟิงตอนยังเยาว์คงไม่พ้นชนชั้นอัจฉริยะของสำนักจันจรัสแสงย่อมง่ายที่จะได้รับการสนับสนุนจากอาวุโสของสำนักกระทั่งได้รับแก่นแท้โลหิตมา จุดนี้กระทั่งนักฆ่าในชุดคลุมลมดำที่เขาใช้ตราผนึกมารฆ่าไปก็เทียบเจ้าเฟิงไม่ได้ และทันทีที่เจ้าเฟิงเปิดใช้เขตแดนต้วนหลิงเทียนก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันขุมหนึ่งที่ถาโถมเข้ามายังทำให้เขารู้สึกอึดอัดไม่น้อย พานให้สีหน้าซีดลงไม่ต่างกระดาษ สู่เซียนขั้นเชี่ยวชาญตกอยู่ในสนามพลังโน้มถ่วงของข้ายังจะต่างใดจากปลาบนเขียงรอให้ข้าแล่สับ เห็นสีหน้าที่ซีดลงของต้วนหลิงเทียนเจ้าเฟิงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะ สนามพลังโน้มถ่วง วาจาของเจ้าเฟิงเฉลยข้อสงสัยให้ต้วนหลิงเทียนทันที ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะสัมผัสได้ถึงแรงกดดันอันมหาศาลถามมาจากทุกทิศทางที่แท้ปราณแท้ก่อเขตแดนของเจ้าเฟิงกลับเป็นสนามพลังโน้มถ่วงนี้เอง สนามพลังโน้มถ่วงจัดเป็นเขตแดนธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่หาพบได้ไม่ยากเมื่อใช้ออกแรงโน้มถ่วงในขอบเขตจะเพิ่มสูงขึ้นระดับหนึ่ง ในขณะที่เจ้าเฟิงกับต้วนหลิงเทียนกำลังจะปะทะกันทั้งคู่ไม่ได้รู้เลยว่ามีร่างในชุดคลุมลมดำหนึ่งกำลังเหินลอยร่างเหนือฟ้ามองชมเรื่องราวอยู่จากรูปร่างอันสมบูรณ์แบบของนางใครมองก็บอกได้ว่าเป็นสตรี พี่หญิงให้ข้าลงมือไหมข้ากลัวว่าเขาจักมิใช่คู่มือเฒ่าชรานั่น วิหกสีม่วงที่เกาะบนไหล่ของสตรีชุดดำกล่าวออก มิจำเป็น สตรีนางนั้นส่ายหัวไปมาเบาๆแววตาเผยประกายเจิดจ้าเจ้ามีเห็นหรือมันยังสงบใจอยู่ได้นั่นบ่งบอกว่ามีความมั่นใจ มั่นใจ วิหกสีม่วงส่ายหัวไปมาป้อยๆมิใช่มันก็แค่สู่เซียนขั้นสมบูรณ์แบบหรือไร แต่เฒ่าชรานั่นบรรลุจุดสูงสุดสู่เซียนขั้นยิ่งใหญ่แล้ว อีกทั้งเขตแดนของมันยังเป็นสนามพลังโน้มถ่วงยากที่ผู้ฝึกยุทธเช่นมันจะต้านทานยังจะมีปัญญาตอบโต้อันใด เห็นได้ชัดว่าวิหกสีม่วงไม่คิดว่าต้วนหลิงเทียนจะมีความสามารถถึงขนาดนั้น รอดูไปก่อนถึงมันสู้มิได้จริงๆหรือเจ้ายังช่วยไม่ทัน สตรีชุดดำกล่าวออก วิหกสีม่วงค่อยพยักหน้าก่อนจะหันกลับมาชมดูเรื่องราวตาแป๋ว ในสายตาของสตรีชุดดำคล้ายทั้งโลกเหลือแต่ต้วนหลิงเทียนนั่นทำให้นางเห็นชัดเจนถึงความมั่นใจที่แผ่ออกมาจากสีหน้าแววตาของเขา นี่ไม่ใช่ความนิ่งสงบจากการเสแสร้งแต่เป็นของจริง นางยังอดไม่ได้ที่จะสงสัย ว่าที่แท้เขาไปเอาความมั่นใจมาจากไหนกันแน่ หรือเขาพบว่าพวกนางอยู่ที่นี่ด้วย และจะลงมือช่วยเหลือยามคับขัน แต่พอคิดสตรีชุดดำก็พบว่าเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้เลย ตอนนี้เจ้ารู้สึกเหมือนถูกสะกดมิว่ารีดเค้นปราณแท้มากเพียงใดก็มิอาจต่อต้านสนามพลังโน้มถ่วงของข้าได้ใช่หรือไม่ เจ้าเฟิงมองต้วนหลิงเทียนที่หน้าซีดลงเป็นกระดาษด้วยความสะใจใบหน้าเผยยิ้มเย็นกล่าวเย้ยออกมาด้วยความถือดี อย่างไรก็ตามการกระทำต่อมาของต้วนหลิงเทียน ทำให้ยิ้มเย้ยบนหน้าเจ้าเฟิงชะงักค้างทันที สนามพลังโน้มถ่วงอะไรของเจ้า มันทำได้เท่านี้หรือ เพราะพอเงยขึ้นมามองเจ้าเฟิงอีกครั้งสีหน้าที่ซีดปานกระดาษของต้วนหลิงเทียนกลับเริ่มมีสีแดงระเรื่อไม่นานก็หวนคืนสู่ปกติยังกล่าวถามออกไปด้วยรอยยิ้มเฉยเมย จากตายอยู่รอมร่อยังดิ้นรนไม่เข้าท่า เจ้าเฟิงกล่าวออกด้วยความขุ่นครึ่ง หลังจากนั้นมันก็ไม่คิดลังเลใดๆสืบไปดาบพลังมีสภาพที่ชี้จี้มาทางต้วนหลิงเทียนพลันพุ่งลงมาด้วยความฉับไวสภาวะดาบยังดูร้ายปานจะแยกผ่าร่างต้วนหลิงเทียนให้เป็นสองเสี่ยง หุ้ม สัตว์พลังมีสภาพที่บังเกิดจากปราณแท้ก่อลักของเจ้าเฟิงก็พุ่งทะยานออกมาด้วยความปราดเปรียวปากมันอ้าออกกว้างคล้ายจะกลืนกินผู้คนในหนึ่งคำเผชิญหน้ากับดาบพลังมีสภาพทั้งสัตว์ปราณที่พุ่งเข้ามาอย่างน่ากลัวทว่าสีหน้าต้วนหลิงเทียนยังคงสงบนิ่งไม่แปรเปลี่ยน ทว่าทันใดนั้นเองปราณแท้หนึ่งพลันพวยพุ่งพุ่งออกจากร่างไปควบรวมเป็นมวลปราณมหาศาลเหนือศีรษะ ทันใดนั้นมันก็เริ่มก่อตัวกลับกลายเป็นมังกรยังเป็นมังกรเทพยดา มังกรเทพยดาอันเปี่ยมเร้นไปด้วยกลิ่นอายปราณโลหิตอันน่ากลัว เปล่งพลังอำนาจสะกดข่มออกมาท่วมฟ้าทันที ทันใดนั้นเองสัตว์พลังมีสภาพจากปราณแท้ก่อลักของเจ้าเฟิงที่ปราดมาครึ่งทางพลันชะงักร่างหยุดนิ่งค้างกลางอากาศทีท่ายังเผยความหวาดกลัวที่มีต่อมังกรพลังมีสภาพของต้วนหลิงเทียนชัดเจน หากมันเป็นสัตว์ปราณที่บังเกิดจากจินตนาการมันไม่มีความรู้สึกหวาดกลัวอะไรแบบนี้ ทว่าสัตว์ปราณนี้ของเจ้าเฟิงกลับมีแก่นแท้โลหิตเป็นหลักฐานมันย่อมเหลือภูมิปัญญารวมทั้งสัญชาตญาณตอนยังมีชีวิตอยู่บ้างและนั่นทำให้เป็นเหตุผลว่าไฉนมันถึงได้หวาดกลัวมังกรเทพยดา ยิ่งไปกว่านั้นมังกรเทพยดาของต้วนหลิงเทียนยังเป็นมังกรเทพยดาห้ากรงเล็บ มังกรเทพยดาห้ากรงเล็บเสมือนตัวตนที่อยู่ในชั้นบนสุดของห่วงโซ่อาหารแห่งดินแดนเทพยุทธเซียนเต่าผู้นำเผ่าพันธุ์มังกรเองก็ล้วนเป็นมังกรเทพยดาห้ากรงเล็บ ยิ่งไปกว่านั้นแก่นแท้โลหิตนี้ต้วนหลิงเทียนยังได้มาจากร่างของมังกรมารห้ากรงเล็บ มังกรมารห้ากรงเล็บยังเป็นตัวตนอันน่าพรั่นพรึงที่เหนือมังกรเทพยดาสีทองอีกทีเป็นสายพันธุ์มังกรเทพยดาที่แข็งแกร่งที่สุด เกิดอันใดขึ้น ฉากเรื่องราวเบื้องหน้าทำให้เจ้าเฟิงนิ่งไปราวตัวโง่งมเพราะนี้เป็นครั้งแรกที่มันได้เห็นอะไรแบบนี้แม้จะใช้ชีวิตอยู่มานานหลายปี อย่างไรก็ตามในขณะที่เจ้าเฟิงตกตะลึงมังกรพลังมีสภาพของต้วนหลิงเทียนก็พลันตวัดหางออกไปอย่างเกรี้ยวกราดฟาดลงไปยังสัตว์ปราณมีสภาพของเจ้าเฟิงที่กำลังสั่นผวาอย่างแรงจนร่างมันระเบิดหายไปในพริบตา ขณะเดียวกันไม่ทันที่เจ้าเฟิงจะตอบสนองอะไรมังกรพลังมีสภาพที่ฟาดสิงโตพลังจนแตกสลายก็ม้วนตัวลงมาใช้กรงเล็บตบฟาดขยี้ดาบพลังมีสภาพที่พุ่งเข้ามาอย่างง่ายดาย หลังจากทำลายมวลพลังมีสภาพทั้งสองของเจ้าเฟิงแล้วมังกรพลังของต้วนหลิงเทียนก็ลอยร่างกลางหาวด้วยท่าทางน่าเกรงขามเหลือบมองลงมายังร่างเจ้าเฟิงด้วยสายตาของผู้อยู่เหนือ มังกร มันคือมังกรมังกรที่แท้จริง ในที่สุดเจ้าเฟิงก็หายจากอาการอื้ออึงในใจมันปรากฏความทรงจำหนึ่งแล่นวาบใบหน้าเผยความตื่นตระหนกไม่น้อยหลังได้เห็นมังกรพลังมีสภาพของต้วนหลิงเทียน แน่นอนว่ามันก็เหมือนกันกับไปลี่หงที่เกิดมาไม่เคยเห็นมังกรตัวเป็นๆมาก่อน มันรู้เรื่องของมังกรเทพยดาผ่านบันทึกในตำราเท่านั้น ในขณะที่เจ้าเฟิงกำลังตื่นตระหนกกับปราณแท้ก่อลักษณ์สรรพสัตว์ของต้วนหลิงเทียนด้านต้วนหลิงเทียนก็ฉีกยิ้มกล่าวออกอาวุโสเจ้าเฟิงสนามพลังโน้มถ่วงของเจ้ามันก็ไม่เท่าไหร่นี่ ครู่ต่อมาสองตาเจ้าเฟิงพลันเผยความตกใจให้เห็นชัด ท่ามกลางสนามพลังโน้มถ่วงมันแลเห็นร่างต้วนหลิงเทียนวูบมาฉับไวปานสายลมคล้ายไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากสนามพลังด้มถ่วงของมันเลย ปราณแท้ก่อลักษณ์สรรพสัตว์ของต้วนหลิงเทียนยังทำให้เจ้าเฟิงตกใจนักยังยากที่มันเชื่อเรื่องราวนี้ได้ที่แท้ต้วนหลิงเทียนไม่ใช่สู่เซียนขั้นเชี่ยวชาญแต่เป็นสู่เซียนขั้นสมบูรณ์แบบ ยังไม่พอ เรื่องที่ทำให้มันยิ่งตกตะลึงมากขึ้นก็คือสัตว์ปราณที่ต้วนหลิงเทียนสร้างจากปราณแท้ก่อลักษณ์สรรพสัตว์กลับเป็นมังกรเทพยดา ยิ่งไปกว่านั้นมังกรเทพยดาของต้วนหลิงเทียนกลับสามารถบดขยี้สัตว์ปราณรวมถึงดาบพลังของมันได้ง่ายดาย ต้องทราบด้วยว่าด่านพลังฝึกปรือต่างกันพลังของสัตว์ปราณและศาสตราปราณย่อมแตกต่างกันด้วย ยิ่งมีด่านพลังฝึกปรือมากเท่าไหร่พลังของทั้งสองยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น เช่นนั้นการที่ต้วนหลิงเทียนในด่านพลังฝึกปรือสู่เซียนขั้นสมบูรณ์แบบสามารถใช้มังกรพลังทำลายพลังมีสภาพทั้งสองอย่างของมันได้ก็หลงเหลือความเป็นไปได้แค่สองประการ ประการแรกต้วนหลิงเทียนไม่ใช่สู่เซียนขั้นสมบูรณ์แบบ ประการที่สองมังกรพลังจากปราณแท้ก่อลักษณ์สรรพสัตว์ของต้วนหลิงเทียนแข็งแกร่งเกินไปนั่นทำให้บทขยี้พลังของมันได้อย่างง่ายดาย ในสองประการนั้นเจ้าเฟิงคิดว่าอย่างหลังมีความเป็นไปได้มากกว่า หากเป็นอย่างแรกไม่ใช่หมายความว่าพลังฝึกปรือของต้วนหลิงเทียนมีความแข็งแกร่งทัดเทียมพลังฝึกปรือของมันหรือไร หากพลังฝึกปรือของต้วนหลิงเทียนทัดเทียมกับมันหมายความว่าอย่างน้อยๆอีกฝ่ายก็ต้องบรรลุสู่เซียนขั้นยิ่งใหญ่และอาจจะใช้ปราณแท้ก่อเขตแดนได้เช่นกัน นี่เป็นอะไรที่มันไม่อยากเห็น มาตอนนี้เมื่อเห็นว่าร่างต้วนหลิงเทียนสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยความเร็วสูงล้ำจนคล้ายไม่ได้รับผลกระทบจากสนามพลังโน้มถ่วงของมันเลย ใจเจ้าเฟิงอดไม่ได้ที่จะสถานในใจ หรือต้วนหลิงเทียนมีพลังฝึกปรือไม่ได้ได้ไปกว่ามันจริงๆนอกจากเรื่องนี้มันก็ไม่อาจหาคำอธิบายได้เลย ว่าไฉนต้วนหลิงเทียนถึงไม่ได้รับผลกระทบจากสนามพลังโน้มถ่วงของมัน สนามพลังโน้มถ่วงของเจ้า มันก็เท่านั้น ร่างต้วนหลิงเทียนที่วูบฝ่าสนามพลังโน้มถ่วงมาปราดเปรียวคล้ายไร้เรื่องราวไม่มีเขาความยากลำบากจนหน้าซีดเป็นกระดาษเหมือนตอนแรกหลงเหลืออยู่เลย อันที่จริงมันไม่ใช่ไร้เรื่องราว สนามพลังโน้มถ่วงของเจ้าเฟิงแข็งแกร่งจริงๆแข็งแกร่งถึงขั้นยากที่จะมีสู่เซียนขั้นสมบูรณ์แบบทั่วไปสามารถขยับเขยื้อนในเขตแดนนี้ได้ด้วยซ้ำเหตุผลที่ต้วนหลิงเทียนมีทีท่าคล้ายไร้เรื่องราวล้วนเป็นเพราะร่างกายของเขา ร่างกายของเขาผ่านกระบวนการเปลี่ยนเส้นเอ็นชำระไขกระดูกจนเสมือนเกิดใหม่มาถึงสองรอบโดยเฉพาะตอนที่เจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติชำระร่างเขานั่นทำให้ร่างเขาแข็งแกร่งเหนือมังกรเทพยดาห้ากรงเล็บเสียอีก ต่อมาร่างกายเขาก็ทรงพลังขึ้นอีกครั้งหลังดูดซาบแก่นแท้โลหิตของมังกรมาร จากที่ผู้เฒ่าหัวกล่าวบอกเอาเกอไว้ตอนนี้ร่างกายเขามีความแข็งแกร่งทางกายภาพเหนือกว่ามังกรเทพยดาหกกรงเล็บไม่สิยังเหนือกว่ามังกรเทพยดาเจ็ดกรงเล็บด้วยซ้ำที่ด่านพลังฝึกปรือเท่าเทียมกัน แน่นอนว่าในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าไม่มีมังกรเทพยดา หกถึงเจ็ด กรงเล็บอาศัยอยู่ ในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ามังกรเทพยาห้ากรงเล็บคือระดับชั้นที่สูงที่สุดของเผ่าพันธุ์มังกรแล้ว ด้วยเหตุนี้พอต้วนหลิงเทียนปรับตัวประตัวเข้ากับสนามพลังโน้มถ่วงได้มันก็คล้ายไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อเขาอีกเลย ดูเหมือนร่างกายที่ทรงพลังนี่ไม่เพียงแต่จะเพิ่มความสามารถในการต่อสู้หรือป้องกันกระทั่งช่วยให้ข้ารับมือสนามพลังโน้มถ่วงได้ง่ายขึ้น ต้วนหลิงเทียนกล่าว แน่นอนว่าถึงแม้ทีท่าของต้วนหลิงเทียนจะแลดูปลอดโปร่งเหมือนไม่ได้รับผลกระทบอะไรแต่ทุกวินาทีที่ตกอยู่ในสนามพลังโน้มถ่วงต้วนหลิงเทียนก็ต้องออกเรี่ยวออกแรงต่อต้านมันอยู่ตลอด หากปล่อยไปเนิ่นนานแน่นอนว่าเขาก็ต้องถึงขีดจำกัดไม่ว่าร่างกายของเขาจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนก็ตาม ต้องจบเรื่องนี้ให้ได้โดยเร็ว ดังนั้นต้วนหลิงเทียนจึงคิดแก้ปัญหาง่ายๆ ฆ่าเจ้าเฟิงให้ตายก่อนที่จะถึงขีดจำกัดที่ร่างเขาทนไหว ด้วยมังกรเทพยดาห้ากรงเล็บจากปราณแท้ก่อลักษณ์สรรพสัตว์ต้วนหลิงเทียนจึงไม่ต้องกลัวศาสตราปราณกับสัตว์ปราณของเจ้าเฟิง นอกจากนี้ด้วยความแข็งแกร่งของร่างกายในระยะเวลาสั้นๆเขาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสนามพลังโน้มถ่วง อย่างไรก็ตามต้วนหลิงเทียนก็ไม่คิดประมาทเจ้าเฟิงแม้แต่น้อย เจ้าเฟิงจะอย่างไรก็คือสูงสุดสู่เซียนขั้นยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องพึ่งกลพลังทั้งสองนั่นลำพังปริมาณปราณแท้ของมันก็มีมากมายมหาศาลนัก นอกจากนี้ด้วยความที่มันอยู่มานานวรยุทธ์เซียนทั้งหลายสมควรฝึกฝนจนบรรลุขั้นตอนไร้ตำหนิหมดแล้ว เจ้าเฟิงให้ข้าดูว่าวันนี้เจ้าจะฆ่าข้ายังไง ต้วนหลิงเทียนที่ปราดร่างพุ่งเข้ามาพลันตะโกนออกเสียงดังก่อนที่จะยกมือเรียกเกาทันดับตะวันออกมากระชับถือจากนั้นก็ควบรวมสอนพลังมีสภาพจากปราณแท้ขึ้นสายทันที สายเกาทันที่สร้างจากเอ็นมังกรเทพยดาห้ากรงเล็บถูกน้าว ถึงแม้ต้วนหลิงเทียนจะบรรลุสู่เซียนขั้นสมบูรณ์แบบแล้วทว่าเขาเพียงรั้งสายมาเล็กน้อยเท่านั้น ยังห่างจากการรั้งสายสุดเหยียดจนตัวเกาทันโค้งเป็นจันเต็มดวงได้ พิสูจน์ให้เห็นว่าเอ็นของมังกรเทพยดาห้ากรงเล็บมันแข็งแกร่งปานใด ต้วนหลิงเทียนข้าต้องยอมรับเลยว่าดูเบาเจ้าเกินไปไม่เพียงแต่ข้ากระทั่งหลิวฮ่วนก็ประเมินเจ้าต่ำไปมาก เจ้าเฟิงจ้องต้วนหลิงเทียนตาเขาเม็งข่าวข่าวขวงออกเสียงเข้มในขณะเดียวกันความหวั่นหวาดก็สลายหายไปจากแววตา ดูเหมือนว่าจะเป็นหลิวฮ่วนสินะที่บอกเจ้าเรื่องการออกเดินทางของข้า ต้วนหลิงเทียนหัวเราะข้าคิดว่าเหยื่อล่อที่ข้าวางไว้จะล่อหลิวฮ่วนให้มาที่นี่เสียอีกไม่คิดเลยว่าหลิวฮ่วนไม่มา แต่เจ้ากลับมาแทน แต่จะเป็นใครผลลัพธ์มันก็เหมือนกัน ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนเต็มไปด้วยความมั่นใจ นอกจากนี้ข้ายังมีนิสัยเสียเรื่องหนึ่ง ใครคิดฆ่าข้า มันต้องตาย กล่าวใกล้จบแววตาต้วนหลิงเทียนพลันเย็นลงยังเอ่อล้นไปด้วยจิตสังหาร อวดดีนักให้ข้าดูว่าเจ้าจักเอาปัญญาที่ไหนมาฆ่าข้า แม้มันจะหวั่นใจเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนอาจเป็นสู่เซียนขั้นยิ่งใหญ่แต่มันก็ไม่อาจยืนยันเรื่องนี้ได้ ดังนั้นยามเผชิญหน้ากับต้วนหลิงเทียนมันจึงสลัดความกลัวทิ้ง แน่นอนว่าในใจมันยังมีแผนการสำรอง หากมันยืนยันได้ว่าต้วนหลิงเทียนบรรลุสู่เซียนขั้นยิ่งใหญ่และมีพลังฝีมือเหนือมันจริงๆหลักก็มันจะรีบหนีทันที หลังออกจากการปิดด่านฝึกตนครั้งนี้มันมั่นใจว่านอกจากยอดฝีมือขอบเขตเซียนไม่กี่คนรวมถึงเจ้าสำนักและอาวุโสฝ่ายในอย่างป่ายลี่หงก็ไม่มีใครในสำนักจันจันแสงที่อยู่ในสายตาของมัน มันยังมั่นใจนักว่าตอนนี้ต่อให้เป็นอาวุโสฝ่ายในที่ได้อันดับสองในสำนักจันจรัสแสงมันก็เอาชนะได้แต่กลับต้วนหลิงเทียนมันบังเกิดสังหรณ์อับมงคลอย่างประหลาด ทันทีที่กล่าวจบเจ้าเฟิงก็เรียกศาสตราเซียนออกมาถือไว้ทันที ศาสตราเซียนของเจ้าเฟิงเป็นไม้พลองสั้นยาวไม่กี่ชือหากแต่ตัวไม้พลองกลับมีลวดลายอักขระจารึกไว้ทั่ว สามอาคมเซียนงั้นเหรอ มองปราดเดียวต้วนหลิงเทียนก็ระบุได้ทันทีว่าลวดลายบนไม้พลองสั้นของเจ้าเฟิงมันมีรูปแบบแตกต่างกันสาม รูปแบบ หากแต่อาคมเซียนทั้งสามเป็นอาคมอะไรนั้นต้วนหลิงเทียนยากจะบอกได้ชัดเพราะระยะค่อนข้างห่างแถมมุมในการมองยังจำกัด อย่างไรก็ตามเขามั่นใจอยู่อย่าง ในบรรดาอาคมเซียนทั้งสามนั้นมีอาคมเซียนระดับสามดาวอยู่แค่ หนึ่งอาคมเท่านั้น นี่นับเป็นมาตรฐานสารตราเซียนที่จารึกอาคมเซียนของเหล่าอาวุโสฝ่ายในของสำนักจันจันแสง ในสำนักมีเพียงชนชั้นเจ้าสำนักกับยอดฝีมือขอบเขตเซียนที่มีอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะมีอาคมเซียนระดับสามดาวสองอาคมใช้ สำหรับศาสตราเซียนที่จารึกอาคมเซียนระดับสามดาวไว้ถึงสามอาคมนั้นมีแต่ไปลี่หงคนเดียวเท่านั้นที่มี แน่นอนว่าตอนนี้ก็มีเพิ่มมาอีกคนแล้วก็คือต้วนหลิงเทียนเองผู้เป็นศิษย์น้องของไปลี่หง ต้วนหลิงเทียนรับมือ หลังจากชักศาสตราเซียนออกมาเจ้าเฟิงก็ลงมือออกอย่างไร้ลังเลร่างมันปราดมาทางต้วนหลิงเทียนดั่งเส้นสายอัศนี พลองสั้นในมือควงไปมาอย่างคล่องแคล่วก่อนที่จะตบฟาดมาอย่างเกรี้ยวกราดคลื่นพลังมหาศาลพวยพุ่งพุ่งออกบังเกิดเป็นคลื่นพลังกระแทกมหาศาลขุมหนึ่งเข็นค่าทำลายพุ่งมาจนอากาศแตกระเบิดดังปง สิ้นเสียงดังปงไม่ทันไรอากาศที่แตกระเบิดก็ก่อให้เกิดสายลมกันโชกแรงพัดสาดไปทั่วทิศ สายลมแรงตีปะทะเข้าร่างต้วนหลิงเทียนอย่างจังนำพาให้ชุดสีม่วงกระพือสะบัดวุ่นวาย วูม สัววะ พร้อมกันกับที่เจ้าเฟิงฟาดพลองสั้นมา ปราณแท้ทั่วร่างของเจ้าเฟิงพลันควมขึ้นเหนือศีรษะก่อนที่จะกลับกลายเป็นดาบพลังมีสภาพเล่มเขื่องพร้อมสิงโตพลังมีสภาพอีกรอบพวกมันพุ่งไปหมายต้านทานมังกรพลังของต้วนหลิงเทียน แน่นอนว่ายามสิงโตพลังมีสภาพของเจ้าเฟิงเผชิญหน้ากับมังกรพลังของต้วนหลิงเทียนร่างมันก็เริ่มสั่นเทิมอีกครั้ง อย่างไรก็ตามคราวนี้ด้วยจิตควบคุมของเจ้าเฟิงแม้ร่างมันจะสั่นเทิมหากแต่ก็ยังฝืนพุ่งไปจู่โจมใส่มังกรพลังสุดตัว ทันใดนั้นเองบรรยากาศรอบๆมังกรพลังมีสภาพของต้วนหลิงเทียนก็เริ่มสั่นไหว เป็นเจ้าเฟิงที่ควบคุมเขตแดนสนามพลังโน้มถ่วงเพ่งพลังอำนาจไปสะกดมังกรพลังมีสภาพของต้วนหลิงเทียนเอาไว้มังกรพลังพยายามฝืนต้านพักหนึ่งทว่าสุดท้ายก็ถูกสนามพลังโน้มถ่วงสะกดได้สำเร็จ ร่างมังกรเทพยดาห้ากรงเล็บมีสภาพเสมือนจริงบัดนี้ร่วงตกลงมาด้วยความเร็ว และตอนนี้เองดาบพลังมีสภาพทั้งสิงโตพลังมีสภาพก็บรรลุถึงตัวมันแล้ว หุ้มมม ทันใดนั้นมังกรพลังมีสภาพที่ถูกสนามพลังสะกดพลันเงยหน้าขึ้นมาเผยความเกรี้ยวกราดคำรามออกเสียงดังสนั่นฟ้า เสียงมังกรคำรามนี้แฝงเร้นไปด้วยอานุภาพพลังขุมหนึ่ง มวลอากาศเริ่มบิดเบี้ยวคลื่นพลังกระแทกซัดกวาดออกไปทั่วสารทิศ มังกรนั้นมิยอมรับการถูกสะกดข่ม มังกรพลังมีสภาพอย่างไรก็บังเกิดจากปราณแท้ของต้วนหลิงเทียนผสานปราณโลหิตจากแก่นแท้โลหิตมันย่อมมีความหยิ่งผยองของมังกรเต็มพิกัดไหนเลยจะทนให้สนามพลังโน้มถ่วงของเจ้าเฟิงสะกดอยู่ได้อย่างพร้อมใจ อนิจจาหลังมังกรพลังแข็งขืนไปอีกพักหนึ่งสุดท้ายด้วยมีสนามพลังโน้มถ่วงสะกดศาสตราทั้งสัตว์ปราณของเจ้าเฟิงก็สามารถทำลายมังกรพลังมีสภาพให้สลายหายไปได้ เรื่องราวทั้งหมดบังเกิดขึ้นในชั่วพริบตาจนต้วนหลิงเทียนไม่อาจตอบสนองได้ทัน ถึงแม้เจ้าเฟิงจะตกตะลึงกับการปรากฏตัวของมังกรเทพยดาแต่มันก็ยังลอบโล่งใจไม่น้อยที่เห็นว่าสนามพลังโน้มถ่วงของมันกับปราณพลังมีสภาพสองขุมสามารถทำลายมังกรเทพยดาน่ากลัวนั่นได้ มันบรรลุเป้าหมายแล้ว มันตั้งใจทำลายมังกรพลังมีสภาพของต้วนหลิงเทียนให้ได้ก่อน จากนั้นก่อนที่ต้วนหลิงเทียนจะทันได้ใช้ปราณแท้ก่อลักษณ์สรรพสัตว์สร้างมังกรพลังขึ้นมาอีกรอบมันจะชิงลงมือสังหารต้วนหลิงเทียนในหนึ่งกระบวนท่า ถึงแม้ตัวมันเองจะไม่ได้หวาดกลัวมังกรทยาที่บังเกิดจากปราณแท้ก่อลักษณ์สรรพสัตว์ของต้วนหลิงเทียนแต่มันก็ไม่ยอมรับไม่ได้ว่ามังกรพลังนั่นแข็งแกร่งพอจะคุกคามมัน ซูม เผชิญหน้ากับเจ้าเฟิงที่ปราดมาดั่งอัศนีพร้อมฟาดพลองสั้นลงมาด้วยอำมหิตพร้อมทั้งดาบพลังมีสภาพและสัตว์ร้ายเสมือนจริงที่เปลี่ยนทิศมุ่งมาต้วนหลิงเทียนไม่แตกตื่นเร่งส่งกระบี่พลังมีสภาพทะลวงแทงไปยังเจ้าเฟิงทันที และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ทำให้ต้วนหลิงเทียนแปลกใจอะไร กระบี่พลังมีสภาพของเขาถูกพลองสั้นในมือเจ้าเฟิงหวดจนแตกสลายกลับกลายเป็นละอองปราณในพริบตา หลังจากที่ฟาดทุบกระบี่พลังมีสภาพเล่มเขื่องของต้วนหลิงเทียนแล้วสภาวะพลองยังไม่ถดถอยแหวกฟ้ามาฉับไวปานเส้นสายอัศนีปริตรงมาทางต้วนหลิงเทียน